สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้เราจะพาไปสำรวจเอ่อนครปฐมกันนะคะ จากข้อมูลที่ได้รวบรวมมาเนี่ยพบว่าจังหวัดนี้เอ่อไม่ได้มีแค่สถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่แบบเด่นๆ อย่างเดียวนะคะ แต่ยังผสมผสานความน่าสนใจหลากหลายแง่มุมเอาไว้เลยค่ะ ทั้งสถาปัตยกรรมยุคใหม่ แหล่งวัฒนธรรม หรือว่าความสนใจเฉพาะกลุ่มก็มี ดูเหมือนจะเป็นจุดหมายที่เอ่อน่าสนใจมากสำหรับการเดินทางสั้น ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ นครปฐมเนี่ยเอ่อมีความน่าสนใจซ้อนทับกันหลายชั้นจริง ๆ ข้อมูลที่เรามีนี่ชี้ให้เห็นมิติที่ลึกกว่าแค่แบบเป็นเมืองผ่านนะครับ มีตั้งแต่รากฐานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่มากๆ ไปจนถึงสีสันของชีวิตร่วมสมัยเลย ซึ่งมันก็สะท้อนผ่านสถานที่ต่างๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้แหละครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่แลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องนึกถึงก่อนเลยนั่นก็คือพระปฐมเจดีย์ค่ะ ข้อมูลบอกว่าเป็นเจดีย์ใหญ่ที่สุดในไทยเลย สูงตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร
ครับ ใหญ่มากจริง ๆ
แล้วยังใหญ่เป็นอันดับสองของโลกด้วยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ความใหญ่นะครับ แต่ข้างในวัดเนี่ยเขายังมีพิพิธภัณฑ์ด้วย เก็บวัตถุโบราณสมัยทวารวดีไว้เลยครับ
โห สมัยทวาราวดีเลยเหรอคะ
ตรงนี้สำคัญมากครับ การมีอยู่ของโบราณวัตถุสมัยทวารวดีเนี่ย ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณมากๆ ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก นู่นเลย มันตอกย้ำว่าพื้นที่แถบนี้คือศูนย์กลางความเจริญในอดีต แล้วก็อาจจะเป็นจุดแรก ๆ เลย ที่พุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนประเทศไทย
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ครับ มันไม่ใช่แค่เจดีย์ที่ใหญ่ แต่มันเหมือนเป็นหน้าต่างสู่ประวัติศาสตร์ยุคโบราณเลยครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ เหมือนไปที่เดียวได้ย้อนเวลาไปเป็นพันปีเลย แล้วข้อมูลยังบอกว่าเปิดถึงประมาณเอ่อสองทุ่ม ค่าเข้าชมก็ไม่แพงด้วยประมาณ สี่สิบ บาทเองค่ะ
ใช่ครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก
ค่ะ จากความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์ที่พระปฐมเจดีย์นะคะ เราลองขยับเวลามาใกล้ปัจจุบันอีกนิด ที่พระราชวังสนามจันทร์ อันนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่ หก ใช่ไหมคะ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
ใจมาก สถาปัตยกรรมนี้เขาผสมกันหลายแบบเลยนะ ทั้งไทยเดิม ตะวันตกแบบยุโรป แล้วก็มีกลิ่นอายเอ่อคล้ายๆอิสลามอยู่ด้วยนิดหน่อย
หรอคะ แปลกดี
ครับ มันแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาแห่งการปรับตัว การเปิดรับอิทธิพลจากภายนอก ในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ หก ซึ่งเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของสยามเลยครับ
อืม แม้ข้อมูลจะบอกว่าเปิดให้เข้าชมแค่บางส่วนนะคะ แต่การได้เห็นสถาปัตยกรรมที่ผสมกันตั้ง สาม แบบในที่เดียวเนี่ย ก็น่าจะ เออเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะทำให้เราเห็นภาพความเชื่อมโยงกับโลกภายนอกในยุคนั้นชัดขึ้นนะคะ
แน่นอนครับ
แต่ถ้าพูดถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นแบบร่วมสมัย ที่นครปฐมก็มีที่ที่แบบดูสะดุดตามากๆเลยนะคะ คือวัดสามพรานหรือที่เรียกกันว่า วัดมังกรนะคะ
อ๋อ วัดมังกร ใช่ครับ อันนี้ถือเป็นตัวอย่างของการสร้างแลนด์มาร์คยุคใหม่เลย ที่แตกต่างจากพวกโบราณสถานโดยสิ้นเชิง จุดเด่นก็คือหอคอยสีชมพู สูงราวๆสิบเจ็ด ชั้นได้ ประมาณ สี่สิบ เมตร แล้วก็มีมังกรยักษ์สีแดงตัวใหญ่ ๆ พันรอบตัวอาคารขึ้นไป
โอ้โห แค่ฟังก็อลังการแล้วค่ะ
ครับ เป็นภาพที่ทรงพลังแล้วก็ดึงดูดสายตามากๆครับ
ที่สำคัญเลยนะคะ คือข้อมูลบอกว่าเราสามารถเดินเข้าไปในตัวมังกรได้ด้วย เพื่อขึ้นไปชมวิวด้านบน
ใช่ครับ อันนี้เป็นกิมมิคที่น่าสนใจมาก
ค่ะทำให้ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างสวยๆ แต่เรามีส่วนร่วมได้ด้วย
ครับผม
ช่างแตกต่างจากความขรึมขลังของพระปฐมเจดีย์หรือพระราชวังสนามจันทร์เลยนะคะเนี่ย
นั่นแหละครับ คือความหลากหลายของนครปฐม มีทั้งความเก่าแก่ ความเป็นทางการ แล้วก็ความสนุกสนานแบบสมัยใหม่ปนๆกันไป ทีนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปสัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำกันบ้างดีกว่าครับ ข้อมูลพูดถึงตลาดน้ำดอนหวาย และก็ตลาดน้ำวัดลำพญา
ใช่ค่ะ เห็นภาพบรรยากาศสบายๆริมน้ำเลย มีของกินน่าอร่อยเพียบเลยนะคะ ทั้งต้มยำกุ้ง เป็ดย่าง ขนมไทยโบราณต่างๆ อะไรอย่างนี้ แถมยังมีกิจกรรมล่องเรือชมทิวทัศน์ริมคลองด้วย ดูเป็นที่ที่เหมาะกับพักผ่อนหย่อนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับ ตลาดน้ำพวกนี้เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเลยนะ ที่เราจะได้เห็นวัฒนธรรม อาหารการกิน แล้วก็วิถีชีวิตริมน้ำจริง ๆ ที่ยังเขาสืบทอดกันมา
อืม จริงด้วยค่ะ
มันให้ประสบการณ์ที่ต่างจากการไปชมโบราณสถานนะ แต่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย ในการทำความเข้าใจพื้นที่นั้น
ค่ะ แล้วปิดท้ายด้วยสถานที่สำหรับเอ่อคนที่ชอบความคลาสสิกโดยเฉพาะเลย พิพิธภัณฑ์รถคลาสสิก Jesada Technik Museum ที่นี่รวบรวมรถเก่าหายากไว้เยอะมาก จากยุโรปอเมริกากว่า ห้าร้อย คันแน่
ๆ โห เยอะมากครับ
มีรถดังๆ อย่าง DeLorean จากหนัง Back to the Future ด้วยนะคะ
โอ้โห ดีโลเรียนเลยล่ะครับ สุดยอด
ใช่ค่ะ ใครชอบรถเก่านี่ต้องถูกใจแน่ ๆ
ครับ พิพิธภัณฑ์นี้เป็นการเพิ่มมิติทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้นครปฐมมากเลยครับ มันเชื่อมโยงกับความสนใจเฉพาะกลุ่ม แล้วก็ยังดึงเอาวัฒนธรรม pop culture เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้เห็นว่านครปฐมไม่ได้มีแค่เรื่องราวในอดีต หรือวัฒนธรรมท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังเปิดรับความสนใจที่หลากหลายในยุคปัจจุบันด้วยครับ
ค่ะ สรุปแล้วการสำรวจข้อมูลครั้งนี้ทำให้เห็นภาพนครปฐมที่ครบเครื่องจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์ที่พระปฐมเจดีย์สถาปัตยกรรมงามสง่าสมัยรหกที่พระราชวังสนามจันทร์ แลนด์มาร์คสุดอลังการร่วมสมัยอย่างวัดมังกร ไปจนถึงสีสันของวิถีชีวิตริมน้ำที่ตลาด แล้วก็ความน่าตื่นตาของพิพิธภัณฑ์รถเก่า ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในจังหวัดเดียวเลย เดินทางก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการอยู่ร่วมกันของสิ่งเหล่านี้แหละครับ นครปฐมไม่ได้หยุดอยู่แค่กับประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่มีการพัฒนา เติบโต และก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ควบคู่ไปกับการรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ด้วย การไปเยือนนครปฐมก็เลยเปรียบเหมือนการเดินทางผ่านชั้นของเวลาและวัฒนธรรมที่มันซ้อนทับกันอยู่อย่างลงตัวมากๆครับ
ค่ะ เห็นภาพชัดเลยค่ะ
ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะครับว่านอกจากสถานที่เด่นๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องราว วัฒนธรรมย่อย หรือว่าวิถีชีวิตในมุมอื่นๆของนครปฐมอีกบ้างไหม ที่อาจจะยังซ่อนตัวอยู่ รอให้เราไปค้นพบ หรือไปทำความเข้าใจให้มันลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ก็ยินดี